สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่สวนหน้าโรงจอดรถนะคะเอาวันนี้นะคะจะมาตัดแต่งกิ่งกุหลาบนิดหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะนี่ค่ะด้านหลังกุหลาบแคลมาแตงนะคะกำลังบานนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายช่อที่จะบานมานะคะเราก็เลยอยากจะมาตัดแต่งกิ่งที่โรยไปแล้วนะคะแล้วก็อาจจัดให้เขาดูสวยงามนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งปัญหานะคะที่ตัวนี้นะคะเป็นปัญหามาสักพักแล้วนะคะก็คือต้นบิชอปนะคะของเรานะคะถูกหนอนปลอกนะคะบุกนะคะเราก็เลยจะมาตัดแต่งแล้วก็ลิดใบออกนะคะงั้นเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะคะว่าเป็นหนอนยังไงนะคะ นี่ค่ะสวนหน้าโรงจอดรถนะคะก็โดยรวมนะคะตอนนี้กุหลาบกำลังสวยเลยนะคะก็จะมีต้นบิชอปนะคะตอนนี้ที่มีปัญหานะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆตอนนี้ก็มีบานบ้างนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะหอมมากๆเลยค่ะก็ต้นนี้นะคะถูกหนอนปลอกนะคะซึ่ง มารุมนานแล้วนะคะเราก็หยิบออกนะคะตอนนี้เขาก็กลับมาลามอีกครั้งนะคะนี่ค่ะรูปร่างหน้าตาของหนอนปลอกนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะใช้ใบของอ่ากุหลาบของเรานะคะมาทำเป็นอ่า ส่วนที่ห่อหุ้มตัวเขานะคะแล้วก็อ่าจะมากัดกินนะคะจนใบของเรานะคะเป็นแบบนี้นะคะสุดท้ายใบก็จะร่วงแล้วก็ ถ้าเราปล่อยไปนานๆนะคะก็จะไม่สวยตลอดเวลานะคะแล้วก็ต้นกุหลาบอาจจะสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่มีใบสังเคราะห์แสงแล้วก็อาจจะตายได้นะคะ ถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะคะเขาก็จะกินจนใบของเราเนี่ยเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะแล้วก็เราก็มาเด็ดออกเรื่อยๆนะคะคือเราชอบลิดใบแล้วพอเราลิดใบเนี่ยเขาก็ติดกับใบแล้วก็ไปทิ้งไกลๆนะคะบางคนนะคะจะเห็นหนอนแบบนี้ในบ้านนะคะเขาเรียกว่าหนอนฝุ่นนะคะก็คือมันจะกินฝุ่นนะคะถ้าอยู่ในบ้านนะคะ นี้นะคะ ของเรานี่จะมีหลายรูปแบบมากเลยนะคะเหมือนแต่ละคนจะแข่งกันนะคะว่าแบบเอ่อจะทำบ้านเป็นทรงอะไร นี่ก็เป็นทรงพีระมิดนะคะ ตรงนี้ก็มีค่ะ เนี่ยค่ะแต่ละคนจะหามุมของตัวเองนะคะเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการเก็บออกนะคะ ตัวหนอนแบบนี้นะคะเราสามารถกำจัดด้วยการฉีดพ่นสารเคมีก็ได้นะคะหรือว่าสารชีวภาพก็ได้นะคะซึ่งเป็นตัว บี ที นะคะหรือว่าอย่างเราเนี่ยเราจะแค่ลิดใบออกนะคะเพราะว่าเวลาเขาเกาะที่ใบนะคะเราลิดใบออกเขาก็ไปกับใบแล้วนะคะก็คือสามารถที่จะแบบว่าเอาไปทิ้งไกลๆนะคะให้เขาไปที่อื่นก็ได้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะไม่ได้มีอันตรายกับคนนะคะหรือสัตว์นะคะก็คือแค่จะทำลายต้นไม้ของเรานะซึ่งเราก็ไม่ได้อยากให้ต้นไม้เราโดนทำลายนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากจะฉีดสารเคมีนะคะเราก็จะใช้วิธีการลิดใบที่แบบมีหนอนแล้วก็แบบเก็บหนอนออกไปนะคะก็อ่างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มจัดการต้นบิชอปกันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเอาใบที่มีหนอนปลอกออกหมดเลยนะคะ ก็เขาคงจะมีแอบอยู่ตามที่ต้นไม้อื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่า ลามทุกที่เลยนะคะ ด้านบนเพดานด้วยนะคะ นี่ค่ะใบที่ลิดมานะคะ ก็มีทั้งใบที่ไม่สวยอยู่แล้วนะคะแล้วมีเพลี้ยบ้างก็มีนะคะ ก็ถือว่าตัดแต่งไปในตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างของหนอนปลอกนะคะ นี่ค่ะ เห็นอย่างนี้นะคะ มีตัวอยู่ข้างในนะคะ ต้องเก็บไปทิ้งไกลๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดินเร็วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปทิ้งไกลๆเดี๋ยวเราจะมัดต้นกุหลาบบิชอปนะคะ ให้ติดกับตะแกรงนะคะ เดี๋ยวจะพยายามมัดเป็นแนวนอนนะคะ เขาจะได้แตก กิ่งใหม่พุ่มใหม่ขึ้นแนวตั้งนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีตัดแต่งต้นอื่นนะคะ อย่างเช่นต้นสนทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเริ่มจะไม่เป็นทรงแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเล็มต้นแคลมาแตงนิดหน่อยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะในส่วนของกุหลาบบิชอปวันนี้คือจบนะคะแบบนี้นะคะ ก็คือเราอ่ะมัดเขาให้เป็นพยายามนอนออกไปให้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอ่ะกิ่งที่เขาจะแตกใหม่นะคะ จะแตกมาตรงตานะคะ เดี๋ยวพาดูใกล้ๆเนี่ยค่ะที่เป็นตาแบบนี้นะคะ ตากุหลาบนะคะเขาจะแทงขึ้นข้างบนนะคะทำให้เรามี ก้านเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ดอกก็จะเยอะขึ้นไปด้วยนะคะ อย่างตัวนี้นะคะเรานอนมาอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขามีช่อมาแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เขาจะหันไปทางอย่างเงี้ยค่ะก้มเพราะว่าตอนแรกเขาชูชันขึ้นบนนะคะ เดี๋ยวพอสักพักนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆหันตัวเองขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็กะว่าเดี๋ยวเราจะเลื้อยต้นนี้ไปไว้แบบตรงเนี้ยค่ะ ตอนนี้บิชอปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตัดแต่งอ่ะแคลมาแต่งนิดนึงนะคะ นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ดอกเขาสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ข้างบนนะคะ ยอดดอกตูมเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ คือดูแบบอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยเห็น สะท้อนแสง เนี่ยค่ะ ดอกตูมเขานะคะ ช่อที่กำลังจะบานก็เยอะนะคะ เราจะแค่ตัดแต่งให้แบบก้านที่เขาห้อยลงมา อย่างก้านเนี้ยโรยไปแล้วนะคะ เขาก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากให้เห็นกรงนกนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าที่เหลือมียอดเอ่อดอกตูมหมดเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะสวยมากๆเลยค่ะตรงนี้ มันจะมีก้านหนึ่งที่เราเอ่อ จะไม่ตัดออกนะคะ เพราะว่ามีรังนกอยู่นะคะ นี่ค่ะ เขามาทำรังไว้นะคะ เราชอบมากๆเลยถ้ามีแบบสัตว์มาทำ ก็เลยเอ่อปล่อยจนรกเลยนะคะ พยายามไม่เข้ามายุ่งนะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะจะเหลืออ่าตัดแต่งต้นสนทะเลนะคะ แล้วก็จะมีต้นเทียนหยดสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีอับราฮัมดาร์บี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำอย่างรวดเร็วนะคะ จะได้ไม่รบกวนนกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ดูเรียบร้อยขึ้นเยอะเลยนะคะ ก็ความจริงเราอยากตัดพุ่มคริสติน่าด้วยนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะพุ่มนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มีนกมาทำรังอยู่นะคะ แล้วก็มีไข่ด้วยค่ะ พอดีเมื่อกี้ตัดแล้วก็แอบส่องดูนะคะ มีไข่ก็เลยเดี๋ยวทิ้งตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ได้เคลียร์โรงจอดรถนิดหน่อยนะคะ ก็หลังจากนี้น่าจะพักไปสักพักนะคะ เพราะว่าเกรงใจนกนะคะ ไม่อยากให้เขาบินหนีไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็แอบเห็นไข่อยู่สองฟองนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ